หอยเป๋าฮื้อสดที่นำไปลวกในน้ำเดือด ก่อนนำมาวางบนเส้นก๋วยเตี๋ยว ราดด้วยซอสกระเทียมสูตรพิเศษ แล้วนำไปนึ่งจนหอม แค่ได้กลิ่นก็ชวนหิว ช่วงเดือนพฤศจิกายนถึงเมษายน เป็นฤดูแห่งการเก็บหอยเป๋าฮื้อ เพราะหอยเป๋าฮื้อมีราคาสูงและมีสรรพคุณบำรุงร่างกาย จึงเป็นวัตถุดิบยอดนิยมในช่วงตรุษจีน คุณฉุยจื้อหงเจ้าของร้านอาหารทะเลแห่งหนึ่งให้สัมภาษณ์ว่า หอยเป๋าฮื้อสามารถนำไปตุ๋นน้ำซุป นึ่ง ทำเป็นเมนูเย็น หรือจะปรุงในสไตล์ญี่ปุ่นก็ได้ แต่เมนูที่ลูกค้าชอบสั่งคือหอยเป๋าฮื้อทอด เพราะว่ากรอบและอร่อย ในภาษาจีน หอยเป๋าฮื้อมีชื่อว่าจิ๋วข่ง แปลว่า 9 รู ทางผู้สื่อข่าวได้สัมภาษณ์ประชาชนว่า รู้ไหมว่าจิ๋วข่งหรือหอยเป๋าฮื้อมีกี่รู ประชาชนต่างตอบว่า เพราะว่าชื่อ 9 รู แน่นอนว่าต้องมี 9 รู
2、3、4、5、6、7。
เกี่ยวกับเรื่องนี้กรมประมงได้ออกมาอธิบายว่า 9 ในภาษาจีนสื่อความหมายถึงเยอะหรือมีมาก หลายคนคิดว่าต้องมี 9 รู แต่จริงๆ แล้วจำนวนรูของเปลือกหอยเป๋าฮื้อมักอยู่ระหว่าง 7-10 รู ซึ่งรูเหล่านี้ทำหน้าที่ในการขับถ่าย สืบพันธุ์และหายใจ ในช่วงก่อนเทศกาลตรุษจีน ผู้คนมักรับประทานอาหารทะเลราคาสูงเพื่อให้รางวัลตัวเองและครอบครัว อาจไปสังเกตและลองนับดูว่าหอยเป๋าฮื้อที่คุณรับประทานนั้นมีกี่รู ปุณรัตน์ ชาญชัยเมธาวัฒน์ รายงาน